อรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับเช้านี้ผมพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับเป็นต้นที่ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมถ้าภาษาบ้านผมเรียกว่าดอกสะเลเตนะครับถ้าเป็นภาษาภาคกลางจะเรียกว่าดอกมหาหงส์นะครับผม ลักษณะของดอกจะเป็นแบบนี้นะครับ กลิ่นจะหอมเย็นมากครับ กลิ่นจะหอมหอมมากหอมมากจริงๆครับผมแล้วก็หอมเย็นๆเวลาเราได้กลิ่นแล้วเราจะมีความสดชื่นนะครับผม นี่ครับ ลักษณะของต้น ดอกสะเลเตนี้นะครับ ก็จะเป็นลำต้นเหมือนต้นข่านะครับผมแล้วก็ใบก็ลักษณะคล้ายๆกับใบข่านะครับการแตกยอดเช่นเดียวกันนะครับการขยายพันธุ์เช่นเดียวกันเป็นการแตกหน่อเหมือนข่านะครับผม ค่อนข้างที่จะหายากแต่ว่าบางส่วนนะครับที่มีก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเวลาเราสามารถเราเอาปลูกลงดินนะครับผมเวลาที่เขาได้ อุณหภูมิที่ดีได้ดินที่ดีได้น้ำที่ดีได้ปุ๋ยดีนะครับเขาก็แตกก่อได้เร็วมากนะครับ บ้านใครมีบ้างครับผมดอกสะเลเต หรือดอกมหาหงส์นะครับก็จะมีสีขาวนะครับจริงๆมีอีกสีนึงคือเป็นสีเหลืองนะครับผมแต่ว่าผมไม่มีนะครับผมมีสีขาวสีขาวเป็นสี original ที่ หาง่ายที่สุดแต่ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เนี่ยครับ การที่เราได้แบบได้ดมกลิ่นเขานะครับก็จะทำให้เราแบบมีความรู้สึกแบบสดชื่นนะครับผม บ้านบ้านใครมีบ้างนะครับมาเมนใต้คลิปพูดคุยกันได้นะครับสำหรับเช้านี้สำหรับคลิปสั้นๆนะครับผมมารู้จักดอกสะเลเตนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Sorry ass D J.